พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาพระ
ในหัวเราะเพื่อนไหนลองดูสิ ยืนขึ้นเลยค่ะ เริ่มได้เลย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เอาไม้เข้าไปในปากใกล้ๆ ไปเข้าไปในปากเอาไปใกล้ๆปาก ไม่ได้เอาอีกมาอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่ง The last time แล้วรอบนี้ นะคะ ฟังดีๆ พระบาทสมเด็จพระปรมินทร พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร สยามินทราธิราช บรมราชบพิตร นะพระนามเต็ม ของในหลวงมาเริ่มเขียนคำศัพท์